และไฟฟ้าของ Toyota ก็มาในเวอร์ชั่นที่เป็นตัว Minor Change แล้วก็มีการปรับเล็กน้อยรวมไปถึงราคาที่มาได้น่ารักกว่าเดิมพอสมควรกับเจ้า Toyota bZ4x Bev ครับ และมากันในรุ่นที่เป็นตัวปรับอุปกรณ์หรือ Minor Change นั่นแหละ ในตัวนี้เพิ่มรุ่นย่อยใหม่มาเป็นตัวขับเคลื่อนล้อหน้าหรือ Front Wheel Drive ด้วยพละกำลังรวมก็อุ้ยใช้ได้อยู่นะ เอาตัวขับเคลื่อนล้อหน้าก่อน ตัว Front Wheel Drive เนี่ยจะอยู่ที่ 224 แรงม้า และในตัวขับเคลื่อน 4 ล้อหรือ All Wheel Drive เนี่ยจะมีพละกำลังอยู่ที่ 343 แรงม้า ซึ่งว้าว ก็เยอะนะ เขาเคลม0 100ไว้ที่ 5.1 วินาทีเท่านั้น ถือว่าเร็วนะ ในเรื่องของระยะทางกับแบตเตอรี่ขนาด 73.1 กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยในตัวขับเคลื่อนล้อหน้าวิ่งได้ 600 กิโลเมตร และในตัวขับเคลื่อน 4 ล้อจะอยู่ที่ 570 กิโลเมตร แบบ NEDC เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่ารถมันมีเปลี่ยนอะไรบ้าง ถ้าเทียบจากตัวเดิมที่เคยขายราคาเกือบ 2 ล้าน แล้วตอนนี้ในตัวท็อปราคาอยู่แค่ล้าน6เท่าไหร่ เดี๋ยวรอดูกันในวันเปิดราคากับเปิดตัวนะครับ มาดูด้านหน้ากันหน่อยมา ในตัวการออกแบบด้านหน้าก็มีการเปลี่ยนเรื่องดีไซน์กระจังด้านล่างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตัวของไฟก็ยังคงดีไซน์ความเป็น Hammerhead อยู่ ถ้าทุกคนเห็นจากฝั่งตรงนู้นนะครับ ตัวซุ้มล้อเนี่ย เดิมทีอ่ะ มันจะเป็นเหมือนชิ้นพลาสติกธรรมดา แต่คันนี้ได้เป็นดำเงานะครับ แล้วก็การออกแบบที่มันดูมีเหลี่ยม มีสันคมมากยิ่งขึ้นถ้าเทียบจากตัวก่อน ตัวนี้ถือว่าดูดีขึ้นเยอะ กับล้ออลลอยลายใหม่ไอตัวยางก็ได้มาค่อนข้างโอเคนะ Dunlop SP Sport Max นะครับ ขนาดยาง 235 50 ขอบ 20 นิ้ว เป็นอลลอยลายใหม่ที่ มีอลลอยและมีพลาสติกครอบอีกทีหนึ่ง แต่เป็น two-tone แล้วก็นี่คือจุดชาร์จไฟ นะครับตัวผมต้องคลายล็อกก่อน นี่ เป็นแบบ CCS Type 2 Combo รับกำลังไฟชาร์จของตัว DC ได้สูงสุดอยู่ที่ 150 กิโลวัตต์เลยทีเดียว ซึ่งผมว่ามันก็โอเคและเพียงพอในการใช้งานแล้วนะครับ อันนี้หลายๆคนคงทราบอยู่แล้วว่า นี่คือร่างที่เป็นฝาแฝดกันกับ Subaru Solterra แน่นอนว่ามันก็จะได้ระบบ X Mode ในตัวขับเคลื่อน4ล้อมาด้วยครับ และด้านหลังนะครับ ก็มีคล้ายๆดีไซน์แบบ จะบอกว่าเป็น SUV ก็ใช่ แล้วจะเป็นคูเป้ SUV ก็ใช่อีกอะถ้าท้ายมันจะลากคล้ายๆกับตัวอะไรนะ Porsche Cayenne Coupe อะมันลากคล้ายๆกันเลยนะครับ มีducktail ด้านหลัง มีสปอยเลอร์แบบทรง2ชิ้นครีบฉลามสีดำเฮ้ยมันก็ดูแปลกตาดีนะ แล้วก็ตัวพวกที่เป็นแบบ LED line เนี่ย ยาวๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าทำมาค่อนข้างแบบ มันคล้ายๆ Prius ไงไม่รู้เนาะหรือว่ามันเป็นเพราะมันคือ Toyota เหมือนกัน ก็เลยได้ภาษาดีไซน์ที่คล้ายคลึงกันนะครับ แต่คันนี้ก็ชัดเจนว่าเป็น BEV นี่มีสัญลักษณ์ All Wheel Drive ก็ต้องมี X Mode อยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันหน่อยว่า ไอตัวที่เป็นตัวไฟฟ้าของ Toyota ที่ทุกคนบอกภายในมันดูแบบเฉมๆอ่ะ มันมีข้อดีข้อเสียยังไงครับ โอ้ เดี๋ยวนะ รอบนี้ Wireless Charge มา 2 จุดเลยนี่ครับ ทุกคนลองดูนะครับ ผมจะกดสวิตช์ on แล้วกัน นี่ เรื่องของ interior ต่างๆ เฮ้ย มันก็ไม่ได้ดูแย่นะ โอเคแหละ คือคนอาจจะบ่นเรื่องพวงมาลัยมันดูแบบเฉมหรืออะไรอย่างนี้หน่อยอะ่ะ แต่คือพวกของปุ่มการใช้งานหรือพวกปุ่มคีย์ลัดต่างๆ มันทำให้เราโฟกัสการขับขี่ได้มาก มันไม่ต้องไปยุ่งกับอะไรก็ตามที่อยู่ในจอหรือแม้กระทั่งการควบคุมผ่านจอ TFT อันนี้ถือว่าเฟี้ยวมากนะครับ แล้วก็ Wireless Charger มี 2 ฝั่งเลยนะครับ ดูสิ คันนี้ได้หน้าจอที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือตัวปรับทั้งเสียงแล้วก็ที่มันเป็นพวกแอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ซ้ายขวานี่คือแอร์ ตรงกลางนี่คือปั๊มเสียง อุ้ยมีเสียงอะไรด้วย แล้วก็พวกปุ่มอะไรต่างๆ ที่มันยังจะเป็นก็ยังมีให้ใช้อยู่นะครับ แอร์ปรับได้หมุนได้ แล้วแต่คุณชอบ แล้วแต่คุณจะปรับ ผมเป็นคนที่ค่อนข้างสมาธิสั้นแล้วกัน ปรับไฟบ่อย ปรับแอร์บ่อย นี่เห็นไหมโอเคเลย เป็น dual zone ซ้ายขวาด้วยนะครับ ตัวเกียร์ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับผม นี่มาดูเกียร์กันนะฮะ เกียร์ก็คือกดหมุนขวาเป็น D กดถอยหลังเป็น R แล้วก็ถ้าเกิดเราเข้าเกียร์ P ไม่ใช่กดตรงนี้นะ กดไปมันแข็ง นี่ครับ แล้วก็นี่ที่ผมบอกครับทุกคน X mode ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อหรือ All Wheel Drive จะได้ X mode นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันเอาไปลุยได้นะครับ แล้วเวลาเราลุยเนี่ย หรือเวลาเราจอดที่ไหนเราก็ใช้กล้องรอบคันในการดูเป็นตัวเสริมก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมเห็นที่เมืองนอกเอาไปทดสอบในการ off-roading ก็ค่อนข้างจะดีในระดับที่น่าประทับใจเลยแหละนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็พวก Audio Trip เนี่ยมันไม่ได้ปรับที่พวงมาลัยนะครับ จะอยู่ที่นี่ปุ่มนี้นะครับ สามารถกดเลื่อนทิปได้ trip A trip B หรือตัว Audio ทั้งหมดสามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ dim ในเรื่องของความสว่างมาตรวัดกดที่ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ Auto High Beam มีให้ ฝาท้ายไฟฟ้ามีให้ และนี่คือตัวฉีดล้างไฟหน้า มีตัวฉีดล้างไฟหน้ามาให้ ก็ดีนะ ผมว่ามันเป็นสเปคกับออปชันที่ผมจะไปได้ใช้ถ้าผมมีผมได้ใช้แน่นอนนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้ทุกคนเห็นคือเรื่องของ Paddle Shift ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ได้ทำหน้าที่เปลี่ยนเกียร์ แต่เป็นการปรับในเรื่องของ regenerative ของแบตเตอรี่และมอเตอร์ทำให้เราสามารถตั้งได้ว่าจะเอาหน่วงมากน้อยแค่ไหนนะครับ เฮ้ยเบาะมีเป่าแอร์นี่ไง เป่าเบาะนะครับ แอร์ที่เบาะนะครับ เป่าลมเบาะมีให้ด้วยเหมือนกัน โคตรจะเฟี้ยว แล้วก็ โอ้ว้าว close หน่อยสิ Panoramic Sunroof ที่เปิดปิดได้เฉพาะตัวม่าน ซึ่ง ถ้าเกิดว่ามันเปิดปิดม่านได้ผมก็ดีใจ เพราะวันนี้ผมไม่ใบ้ผมไม่บอก แต่ใบ้ว่าเป็นรถไฟฟ้าคันหนึ่งอะมีไอ้เนี่ย panoramic glass roof อะแต่ไม่มีม่านให้ โคตรร้อนเลยครับ อันนี้ดีมีมาให้นะครับ interior ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมเท่าที่มันจำเป็นจะมีนะครับ ไม่มี visor ยืดได้ มีกระจกสองหน้าให้ แต่ภาพรวมทุกอย่างก็เหมือนกับตัวที่เป็นตัวขายราคาเกือบ 2 ล้านก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าณวันนี้คุณซื้อคันนี้เนี่ย ที่เป็น bZ4x ไฟฟ้า แถมราคาถูกลงมาตั้ง 2-3 แสน เอาง่ายๆคือคุณซื้อ Camry ได้ แล้วคุณก็ถ้าเกิดคุณดู Camry ราคาเริ่มต้นหรือตัวกลาง บางทีราคานี้อาจจะซื้อ bZ4x ไฟฟ้า All Wheel Drive แรงด้วย ก็ลองเลือกกันพิจารณา ประมาณนี้สำหรับตัว bZ4x ไฟฟ้าของ Toyota จากการเปลี่ยนแปลงเทียบกับตอนที่มันมาขายก่อนหน้าในตัวก่อน Minor พอ Minor Change ราคาถูกลง ในเรื่องของตัวรุ่นย่อยที่มีขับเคลื่อนล้อหน้าพละกำลังประมาณนี้ ไฟฟ้าที่วิ่งได้ใน range ประมาณ 500-600 กิโลเมตร แบบ NEDC เนี่ย ก็ถือว่าโอเค แล้วยิ่งเป็น Toyota ความสบายใจในภายใต้แบรนด์ Toyota มันก็มีอยู่แล้ว ในส่วนนี้เนี่ย ก็อยู่ที่ทุกคนจะเลือกสรรว่าจะตัดสินใจใช้หรือไม่ เพราะในราคานี้คุณมีตัวเลือกให้เลือกเยอะกว่าที่คุณคิดเอาไว้เยอะ เพียงแต่ว่า เหลืออย่างเดียวที่ผมจะทำคือ ถ้ามีโอกาสจะได้ทดลองขับกันในตัว bZ4x ถ้ามีโอกาสนะครับ แต่ถ้าเกิดผมยังไม่ได้ออนคลิปในการทดลองขับนั้น ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับผมในแต่ละ dealer ที่เขามีหรือว่าได้ permission ในการขายตัวรถไฟฟ้าอย่าง bZ4x เนี่ยเขาก็จะมีรถทดสอบลงที่ dealer นั้นๆ ก็สามารถไปทดลองขับได้ที่โชว์รูมใกล้บ้านของตัวคุณที่เขามีขายนะครับ เอาละครับก็เป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้ของช่องทาง THAiDRIVER ของเรานะครับ ติดตามก็ได้ทั้ง Facebook นะครับผม THAiDRIVER โดยทีมงานวรพล สิงห์เขียวพงษ์ YouTube THAiDRIVER TikTok THAiDRIVER คัมภีร์รถนะครับ แล้วก็วิทยุเราก็ยังคงจัดอยู่กับเว็บไซต์คัมภีร์รถ เราก็จะมีการอัปเดต ในเรื่องข่าวสารรถยนต์และก็รถยนต์ต่างๆ ของทุกๆคันในประเทศไทย หรือบางทีก็บนโลกวันนี้นะครับ เอาละครับตัวนี้ขอลาทุกท่านนะครับผมแล้วเราไปเจอกันสำหรับคลิปต่อไปว่าจะเป็นรถอะไรนะครับ